สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาบ้านสุขภาพเดี๋ยวจะพามาดูว่าวันนี้มีอะไรให้ดูเอ่ย เลยนะ
ที่พูดไป
นี่ต้นอะไรคะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอ่อนข้าวสาลี wheatgrass ค่ะ
อ๋อแล้ว
รู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
โอ้จริงๆอันนี้มันมีในในตำนานเลยนะเขาปลูกมาเป็น สามพัน ปีแล้วนะ ถ้าไปย้อนดูประวัติที่อียิปต์เนี่ย อันนี้ก็คืออาหารจากพืชธรรมชาติที่สามารถ ฟื้นฟูเซลล์ให้กับมีพลังงานที่มีชีวิตชีวานะคะ เห็นมันเป็นต้นเขียวๆนะ อันนี้หลายคนคิดว่าเป็นอาหารแมว
อืมอ่าใช่ใช่เหมือนเคยเห็นขายให้
อ่า
สัตว์กินใช่ไหมคะ
อ่ะแล้วเคยสงสัยว่าทำไมแมวเวลาไม่สบายตัวทำไมจะต้องมากินหญ้า
เออจริงเพราะป่วยนั่นเอง
อ่า ใช่เพราะว่าเขาไม่สบายตัวเขาก็มีอาการร้อนๆหนาวๆระคายคอเขาก็เลยมากินตัวต้นอ่อนข้าวสาลีหรือว่าหญ้า wheatgrass นั่นเองนะคะ หลักๆเลยเนี่ยเราได้อะไรจากการรับประทานต้นนี้ก็คือ เราได้คลอโรฟิล
อืมค่ะ
นะคะคลอโรฟิลที่ที่คนสรรหาแหละแต่ว่าเรากินคลอโรฟิลสดนะคะ ไม่ได้สังเคราะห์สองค่ะ ในต้นอ่อนข้าวสาลีมี วิตามินแร่ธาตุและที่สำคัญคือโปรตีนจากพืชที่มีกรดอะมิโนมากกว่า สิบเจ็ด ชนิดนั่นเองที่หลากหลายนะคะ เพราะฉะนั้นร่างกายเราต้องการโปรตีนเป็นหลัก แต่ว่าอันนี้เป็นโปรตีนสำหรับพืช เพราะฉะนั้นผู้ป่วยมะเร็งคุณหมอก็เลยให้เอาตัวต้นอ่อน wheatgrass มา รับประทานนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะ ที่คนมักจะไม่รู้ก็คือในต้นอ่อนข้าวสาลีสีเขียวนั่นเองมีเอนไซม์ที่สูงหลายชนิด แล้วก็มีตัว เอส โอ ดี นะคะ เอส โอ ดี คืออะไรเดี๋ยววันหลังเราจะมาแปะให้เพื่อนๆได้ศึกษานะ แต่ก่อนอื่นเลยเอนไซม์เป็นตัวเขาเรียกว่ากุญแจของชีวิตนะคะ ตัวเอนไซม์สด อันนี้เป็นเอนไซม์สดนะคะ เพราะฉะนั้นในตัวเอนไซม์ก็จะเข้าไปส่งเสริมนะคะ กลไกของร่างกายให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ในต้นอ่อนข้าวสาลีจัดได้ว่าเป็น superfood ที่มีความเป็นด่างสูงที่สุดในบรรดาชาวแก๊งของอาหารด่างนะคะ เพราะฉะนั้นความเป็นด่างจะเข้าไปหักล้างความเป็นกรดหรือสารพิษในร่างกายนั่นเองนะคะ อย่าลืมหารับประทานกันนะคะ